จากที่กล้วยได้ไปจ่ายตลาด แล้วก็แวะไปที่ร้านผักใบเขียวกล้วยก็เลยได้ซื้อบรอกโคลีหัวสีเขียวนี้มา ในราคา สี่สิบ ลีลาหรือว่า สามสิบ บาท วันนี้กล้วยก็เลยไม่พลาดที่จะเอามาผัด เพราะในบ้านหลังเนี้ยก็มีแค่กล้วยเท่านั้นที่กิน คืออาริฟเขาไม่ชอบค่ะ โอเคมาเริ่มทำผัดบรอกโคลีสไตล์บานาน่ากัน แน่นอนว่าก็ต้องเอาน้องมาหั่นก่อน ซึ่งกล้วยน่ะชอบขั้นตอนนี้มากเลยค่ะกล้วยชอบหั่นบรอกโคลีอะใครชอบบ้าง เพราะว่ามันมีก้านเยอะดี แล้วเนื้อก็ไม่แข็ง เหมือนกำลังหั่นต้นไม้เล็กๆ หั่นเสร็จก็เอาลงไปใส่ในชาม เพื่อที่จะล้างกับน้ำก่อน โดยที่กล้วยจะเทน้ำส้มสายชูใส่ลงไป แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปด้วยเยอะๆเลย จากนั้นก็จะแช่ทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที พอแช่เสร็จก็เอามาพักใส่ในตะแกรง แล้วก็ล้างน้ำอีกหน่อย แล้วก็ปล่อยให้สะเด็ดน้ำกล้วยจะใส่มะเขือเทศลูกเล็กเข้าไปด้วย เพราะว่ากล้วยชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ และขั้นตอนต่อไปกล้วยก็จะมาทอดไก่ที่กล้วยหมักเอาไว้จนนุ่มแล้วกล้วยจะทอดไก่จนสุกแล้วก็ออกเหลืองประมาณนี้ พอทอดเสร็จก็คีบเอาไปพักไว้ในตะแกรงไทยแลนด์เอาไว้ก่อน แล้วก็นำไก่ส่วนที่เหลือลงมาทอดต่อได้ วันนี้อาริฟกินไก่ทอดกับข้าวเปล่าไปนะ ช่วยไม่ได้ก็ไม่ชอบบรอกโคลีเอง ทุบกระเทียมในถุงพลาสติกให้แหลกๆ ทุบเสร็จก็เทใส่ในกระทะเตรียมผัด มาค่ะ มาดูวิธีผัดบรอกโคลีสไตล์บานาน่ากันเลย ตั้งกระทะเทน้ำมันใส่ลงไป เตรียมผักเอามาวางไว้ใกล้ๆจะได้เอาใส่ง่ายๆ ผัดกระเทียมจนเหลืองหอมได้ที่ประมาณนี้ก็คือใช้ได้ละนำบรอกโคลีมาเทใส่ลงไปทั้งหมด แล้วก็ผัดจนสลดเล็กน้อย จากนั้นก็มาเริ่มปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลือง น้ำมันหอยใส่เยอะๆ เต้าเจี้ยวก็ใส่ด้วยเพราะว่ากล้วยชอบ ใส่รสดีลงไป น้ำตาลทรายขาวใส่ตามความหวานที่ชอบได้เลย และพริกไทยดำป่นเป็นอย่างสุดท้าย ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน ผัดไปสักพักจนบรอกโคลีเริ่มสุก แล้วก็นำเนื้อไก่สุกมาใส่ลงไปได้ ใส่แค่ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าอีกครึ่งน่ะจะเก็บไว้ให้อารี แล้วก็เอามะเขือเทศใส่ลงไปผัดต่อ ขั้นตอนนี้จะผัดไม่นาน ผัดแค่พอให้มะเขือเทศยุบตัวเท่านั้น อุ๊ย เผลอผัดนานไปหน่อย บรอกโคลีเกือบจะเละเลยอะ พอพอพอรีบเทใส่ชามรีบเอาไปรับประทานดีกว่า
และนี่ก็คือผัดบรอกโคลีสไตล์บานาน่าค่ะทุกคน มากินกันเลยนะคะ พวกผัดผัดทอดๆแบบนี้เอาจริงก็ชอบทำมากเลยนะ ก็ชอบกินพวกอาหารผัดนะทุกคน ทำบ่อยมากเลยอะ อุ๊ยตายแล้ว ตอนแรกอะกล้วยคิดว่ากล้วยจะทอดไข่เจียว มาใส่ด้วยแต่ว่า ลืมทอด แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกกินแค่นี้แหละขี้เกียจแล้ว หิวแล้วเนี่ยขี้เกียจ ลืมซะได้ มาค่ะ นี่เป็นสไตล์ที่บานาน่าชอบนะคะ มันจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆนัวๆอืม มันใช่ มันใช่ อืม อืม ทุกคนเอาจริงอ่ะ กล้วยชอบ ชอบกินผัดเปรี้ยวหวานนะ แล้วผัดทุกอย่างที่กล้วยทำมันจะกลายเป็นผัดเปรี้ยวหวาน โดยอัตโนมัติ กล้วยชอบแบบนี้ ต้องมีมะเขือเทศชอบใส่มะเขือเทศเหรอ แล้วก็ชอบผัดให้มันออกเละๆหน่อยไอ้ผัดบรอกโคลีอ่ะไม่อยากให้มันแบบว่าเด้งมากกรอบมาก อืม อืม อืมอร่อยมาก อร่อยมาก แล้วช่วงเนี้ยผัดบรอกโคลี่คือเอ้ยไม่ใช่ แล้วช่วงเนี้ยบรอกโคลี่คือราคาถูกมากหัวละสี่สิบห้าสิบแค่นั้น ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหัวละสามสิบสี่สิบกว่าบาทอืม อืม อืม แล้วอาริฟอ่ะไม่ชอบกินบรอกโคลี่นะทุกคนเขาไม่ชอบกินบรอกโคลี่เลยเขาบอกว่ามันเหมือนต้นไม้ เขารู้สึกว่าเขากินต้นไม้เข้าไป เขาบอกว่าเขาชอบต้นไม้แล้วเขาไม่อยากกินต้นไม้ งงมาก แล้วทีนี้กล้วยก็เลย กล้วยก็เลยทอดไก่อย่างนี้แหละทอดไก่ไว้เดี๋ยวก็ทำแบบเป็นหุงข้าวสไตล์ตุรกีให้เขากินกับทอดไก่ง่ายๆสบายๆวันนี้นะคะ ไม่ทำอาหารยุ่งยากวันนี้ อืม อืม อร่อยมาก อืม กล้วยชอบใส่มะเขือเทศลงไปในทุกผัดเลย มันก็สไตล์ใครสไตล์มันเนาะก็ชอบแบบนี้ อืม อืม เดี๋ยว เมนูหน้า ก็จะมาทำ ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วด้วยแขนงของเอ่อ ดอกกระหล่ำ มันจะเหมือนคล้ายๆกับเอ่อ ใบคะน้าอืม ผมลองทำดู อืม อืม อืมอร่อยมาก ทุกคนอันนี้ ไก่ก็หมักไว้ หมักไว้ก่อนหนึ่งคืนนะคะให้มันนุ่มๆก่อนค่อยมาทอด อืมอร่อยมาก อืม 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 เดี๋ยวอ่าทำก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวเอาไปทำ กล้วยเพิ่งไปทำก๋วยเตี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ กล้วยเพิ่งไปทำลูกชิ้นมาเมื่อคลิปที่แล้ว กับเพื่อนๆใช่ไหม แต่ว่า เดี๋ยวยังก่อนเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไว้ทำทีหลังเพราะว่า ผักมันจะจะเน่าแล้วเนี่ยทุกคน ผักกล้วยแบบไปจ่ายตลาดมาคือทิ้งไว้เกือบสองอาทิตย์แล้วเนี่ย ดีนะที่บรอกโคลี่มันยังแบบว่ามันยังสดอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวต้องกินผักที่แบบว่าไปซื้อในตลาดให้หมดก่อน เดี๋ยวมันจะเน่าซะก่อน อืม อืม เมนูในหัวตอนนี้คือแบบมีหลากหลายมาก มีแต่เมนูอาหารไทย เดี๋ยวก็จะเอ่อเอาอาหารตุรกีมาแซมๆด้วยนะคะเพราะว่ากลัวกลัวอาลิเบื่อ อืม อืม อืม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  เอาแบบนี้แหละเราก็จะทำอาหารไทยกับอาหารตุรกีสลับสลับกันไป อืม อร่อยมากไม่ทำนานแล้ว ตอนแรกอะ ทำผัดพริกหยวกด้วยแต่ว่า พริกหยวกหมดแล้ว ก็จะทำทอดทอดพริกหยวกอะบ่อยมากทุกคน ผักที่ซื้อมาอย่างอื่นเกือบจะว่าจะเน่าหมดแต่ว่า ทอดพริกหยวกก็คือ พริกหยวกก็คือไม่เน่าทำหมดก่อนเพื่อน อ๋อ อร่อยมากเลยทุก ช่วงเนี้ย ก็ชอบแบบว่า ก็ชอบทอดพริกหยวกมากไม่รู้ทำไมมันอร่อยอ่ะ ชอบจริง ทุกคนอันนี้อกไก่เนี่ยนี่คืออกไก่นะ มันจะแข็งใช่ไหมอกไก่ก็เลยชอบเอามาหมักหมักไว้ให้มันแบบนุ่มๆก่อนแล้วค่อยเอามา เอามาทอดกินไม่ก็เอามาทอดกับผัดผัดอืมแหละเอามาทอดเอามาผัด กินอย่างเงี้ยมันถึงจะนุ่ม อืม มา อ๋อ <laughs> โอ้ย อืม เดี๋ยวมาหน้าต้องขอตัว ลาไปดูซีรีส์ก่อนนะคะ ดูซีรีส์ไปด้วยกินข้าวไปด้วยมันแซ่บนะคะทุกคนลาไปก่อนบ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปผัดซีอิ๊วค่ะ